สวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวหนังสือ สปิริตนะครับ เล่มที่ แปด นะครับ เล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ แล้วก็จำหน่ายในเดือน มีนาถึงเดือนเมษายนนะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ หน้าปกของ สปิริตเล่มนี้ก็คือ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก นะครับ ส่วน ด้านหลังก็จะเป็น พระบูชา ปางมารวิชัยนะครับ ศิลปะสุโขทัย ก็อายุอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันในเล่มนะครับ คอลัมน์แรกเลยก็จะเป็นเรื่องของ พระกุนางพญาวัดนางพญานะครับ ก็จะมี พูดถึง ตำนานที่มาที่ไป ของวัดเองรวมถึง ของพระนางพญาของกรุนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับพระนางพญานะครับ ลักษณะนะครับ การปรากฏขึ้นของพวก เม็ดทราย นะครับ ของ ในตัวเนื้อพระนะครับ รายละเอียดเขาจะบรรยายอยู่ในคอลัมน์นี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นภาพของ พระกรุนี้แล้วก็ ของพิมพ์ เข่าโค้งมาลงให้ดูกันนะครับ ภาพก็ชัดดีสวยงามครับ ก็มีหลายองค์นะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์เข่าโค้งครับ มีหลายองค์ให้ดูนะครับ ด้วยลักษณะภาพที่ชัด ก็เลยน่าจะเป็นตัวอย่าง ที่เราจะได้ใช้ในการศึกษาพระนางพญากันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี พิมพ์อื่นๆมาดู มาเปรียบเทียบกันด้วยนะครับ เพื่อ จะได้รู้กันว่าคำว่าแต่ละพิมพ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ด้านนี้พิมพ์เข่าโค้ง ด้านนี้ด้านนี้จะพิมพ์เป็นพิมพ์เข่าตรง ให้ดูตรงเข่านะครับ เข่าโค้งกับเข่าตรง นะฮะดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้พิมพ์อกนูนใหญ่ ลักษณะพิมพ์นี้ก็คือช่วงอกจะใหญ่กว่า พิมพ์อื่นๆนะครับ อันนี้พิมพ์อกนูนเล็กครับ แล้วก็จะมีพิมพ์สังคติก็ให้สังเกตสังคตินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพิมพ์เทวดา อีกพิมพ์หนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์เทวดาพิมพ์เทวดานี่คือให้สังเกต ตรงด้าน ประเศียรขององค์พระนะครับ เหมือนสวม ชฎาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีหน้านี้ครับจะบอกลักษณะของ พิมพ์ เข่าโค้งนะครับว่าพิมพ์เข่าโค้งเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่ ตรงนี้ฮะที่เขาเรียกพิมพ์เข่าโค้งเพราะว่าตัวนี้จะโค้งนะครับ ครับ เนี่ยแล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับจาก หน้านี้นะครับ พระนางยาพิมพ์เข่าโค้งกรุวัดนางพญาเขาก็จะสอนให้ดู จุดนะครับ ก็เช่นกันหน้านี้ก็เช่นกัน นะครับสอนให้ดูจุดนะครับ เนี่ยฮะ ครับจากนั้นก็เป็นคอลัมน์พระพันตาครับก็จะมี พระเครื่อง หรือวัตถุมงคล ต่างๆมาลงให้ดูนะครับมันเป็นแบบอย่างให้ดูอันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ต้อกรุวัดมหาวันครับ ราคาสมัยนั้นก็ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับเมื่อเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับอันนี้พระกิ่งเทพโมลีสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับก็เป็นพระกิ่ง วัดสุทัศน์ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มูลค่าก็ สมัยนั้นนะครับห้าแสนถึงสองล้านบาท พระชัยวัฒน์หม่อมมิตรก็เป็น พระชัยวัฒน์หรือพระหล่อจากวัดสุทัศน์เหมือนกันนะครับเป็นพระ ในสายวัดสุทัศน์นะครับหนึ่งแสนถึงสามแสนบาทครับเมื่อ เกือบยี่สิบปีก่อนนะครับอันนี้พระชัยวัฒน์ไพรีพินาศอันนี้เป็นของวัดบวรนะครับ สองหมื่นถึงห้าหมื่นบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพระวัดพลับนะครับพิมพ์สมาธิเล็ก นะครับ อันนี้ก็ประมาณ สามหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ อันนี้เป็นพระวัดมะขามเท่าเป็นที่เขาเรียกว่าพิมพ์แจกแม่ครัวครับ ก็ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ นี่พระตาวัดห้วยจระเข้นะครับนครปฐม นะครับ ก็สามแสนถึงแปดแสนบาทนะครับพระปิตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบครับ อันนี้พิมพ์แขนกลมนะครับ แปดหมื่นถึงสองแสนบาทครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนครับเป็นพิมพ์หน้าแก่ ก็เป็นเกเกจิอาจารย์ทางจังหวัดกาญจนบุรีครับ เหรียญท่านก็มีมูลค่าในสมัยนั้นก็ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสน บาทนะครับ อันนี้เป็นพระกรุวัดท้ายตลาดอันนี้เป็นพิมพ์นางกวักครับ ก็จะ มีมูลค่าในการสะสมในสมัยนั้น สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท อันนี้พระกุเจดีย์เล็กบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหน้าหมอน นะ ก็คาบกรุยังเต็มอยู่เลยนะครับ ก็เป็นทางเลือกในการสะสม ของพระกรุของ วัดบางขุนพรหมนะครับเนื่องจากมูลค่าก็จะถูกกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับในสมัยนั้นมูลค่าก็อยู่อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ อันนี้พระนางพญาพิมพ์เขา เขาบวงนะครับพิมพ์เขาบวง อันนี้ ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนถึงห้าแสน บาทนะครับ จากนั้นก็จะมี หลวงเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับปีสองสี่หกเจ็ด มูลค่าสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญจักรพรรดิมาลาของรัชกาลที่ห้าครับ เหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกราคาก็ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทนะครับ อันนี้ราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนครปฐมครับเป็นราหูแกะ ขออภัยครับเป็น กะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับ มูลค่าก็อยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์สะสมเป็นทรัพย์สินครับสัมภาษณ์คุณสมพงษ์ สมวงครับ เราจะมีภาพ วัตถุมงคลที่ ท่านสะสมไว้นะครับ แล้วก็ เล่มนี้คอลัมน์ Top five of the Month เนี่ยก็จะมี นี่ฮะ ก็จะมี พระปิดตาหลวงพ่อแก้วอันนี้เป็นพิมพ์ปั้นของวัดวัดปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเงินในนี้พิมพ์ขี้ตาสีชายครับ จังหวัดพิจิตรแล้วก็จะมีเหรียญมือนะครับเดี๋ยวสักครู่ อันนี้ฮะเขาเรียกเหรียญมือนะครับ แล้วก็อันนี้ของหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพิมพ์ซุ้มระฆังครับ เป็นเนื้อผงยาจินดา ผงยาวาสนานะครับเนื้อผงยาวาสนาแล้วก็ นี่เป็นหนุมานแกะหลวงพ่อสุนวัสรกุลครับ ครับ Five of the Month นะส่วนนี้เป็นภาพเป็นรูปหล่อบูชาฮะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ จากนั้นก็เป็นจะเป็นภาพของวัตถุ โบราณนะครับก็จะมีอย่างอันนี้เป็นพวก เครื่อง โถเบญจรงค์นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระเครื่องที่เคยเป็นสมบัติของคุณเสถียรเสถียรสุดนะครับก็ปิดตา ที่เป็นที่นิยมอันนี้เป็นสี่ที่นะครับมีพวกของวัดหนังของหลวงพ่อทาวัดพนิงแต่ของ ปิดตาและบางไผ่ของหลวงปู่จันทร์แล้วก็ หลวงพ่อทับวัดทองครับ คอลัมน์ถัดมาก็จะเป็นคอลัมน์ศึกษากับเซียนเหรียญครับอันนี้เป็นเหรียญหลวง หลวงพ่อคง นะครับ วัดบางกระพร้อม นะฮะ ก็เป็น คุณเพชรท่าประจันนะครับที่เอาข้อมูลมาเผยแพร่ให้กันให้ให้ให้ได้ศึกษานะครับ ต่อมาก็เป็น คอลัมน์ เรื่องพระเชวัตแล้วก็พระกิ่งของสมเด็จพระสังฆราชแพรครับเป็นพระกิ่งกับพระเชวัตของวัด สุทัศน์เทวรารามครับ เนี่ยก็มีรายละเอียดวัตถุมงคลต่างๆนะครับ นี่ฮะ หลากหลายรุ่นครับ จะมีข้อมูลด้วยให้ดูด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์ที่เขียนเขียนถึงพระครูพิสารพัฒน พิธานนะครับวัดปริวาสกรุงเทพครับ แล้วก็คอลัมน์ซอกแซกบ้านเซียน สัมภาษณ์คุณคุณากร สวัสดิ์ธนโรจน์ครับหรือเสียข้าวต้มนะครับ ก็มีภาพสะสมภาพของสะสมของท่านด้วยนะครับทั้งวัตถุมงคลแล้วก็นาฬิกานะครับ นี่ฮะ คอลัมน์ต่อมาก็คอลัมน์เรื่องรุ่น รุ่นเก่าเล่าเรื่องนะครับ เล่มนี้ มีชื่อว่าความมหัศจรรย์ของมนต์คาถา ครับ ก็เขียนถึงคาถา หลายๆคาถาอยู่นะครับอย่างเช่น มีคาถาหนุนดวงชะตา ครับ คาถาซักงอก แล้วก็พระคาถาขรัวอิโต้นะครับ ที่เขาเขียนถึงอยู่นะฮะ ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็น่าจะลองศึกษาดูนะครับ ต่อมาก็คอลัมน์บ้านวัดวังของโบราณครับ เขียนเกี่ยวกับวัดยานาวาวรวิหารครับ ที่มีลักษณะ ตัวโบสถ์ที่เป็นสำเภาเนี่ยฮะ จากนั้นก็เป็นคอลัมน์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครครับ เขียนถึงสถาน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร พร้อมทั้งรูปประกอบ ที่เป็นของวัตถุโบราณที่อยู่ในนั้นนะครับ ต่อมาเป็นคอลัมน์กว่าจะเป็นธนบัตรตอนที่สองแล้วนะครับ สายที่สะสมธนบัตรก็น่าจะลองหา นิตยสารฉบับนี้มาอ่านดูนะครับ จากนั้นก็ เป็นคอลัมน์ทัวร์ทั่วโลก อันนี้เป็นการไปเที่ยวเมืองโรเทนเบิร์กนะครับ ก็มาต่อมาก็เป็นคอลัมน์ รู้ลึกเรื่องโรเล็กตอนที่แปดครับ สายสะสมนาฬิกาก็น่าจะลองหามาอ่านดูครับ แล้วก็ต่อด้วยคุยเฟื่องเรื่องลึกตำนานรถโฟล์กตอนที่แปดและเช่นกัน มาพร้อมๆกับตำนานของโรเล็กนะครับ คนที่รับรถโฟล์กก็ควรจะหามาอ่านกันดูนะครับ คอลัมน์ศิลปินแห่งละครไทยเล่มนี้เป็นตอนจบครับ จากนั้นก็เป็นคอลัมน์ลายเซ็นสู่ความสำเร็จนะครับ ผู้เขียนคอลัมน์นี้นะครับก็จะรับดูลายเซ็นของ ผู้มีอุปการะต่อหนังสือเล่มนี้นะครับ ท่านผู้อ่านก็จะส่งลายเซ็นมาให้ เจ้าของคอลัมน์ได้ ได้อ่านดูนะครับ ต่อมาก็คอลัมน์รู้เรื่องกล้องครับ ก็เป็นตอนต่อเนื่องมาจากเล่มที่แล้วแล้วนะฮะ แล้วก็คอลัมน์ศิลปินไทยในต่างแดน เขียนถึงคุณวีระเกียรติทองไพบูลย์ครับ แล้วจากนั้นก็เป็นคอลัมน์เกี่ยวกับของกินนะครับ มีอยู่สองคอลัมน์นะครับ แล้วก็สุดท้าย ก็ คอลัมน์หลีกทางเซียนนะครับ เล่มนี้ พูดเขียนถึงผิวพระเก็บนะครับ แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายก็เกี่ยวกับพระพุทธรูปที่ขึ้นปกหลังนะครับ พระพุทธศิลป์สมัยสุโขทัย ปางมารวิชัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับ เล่มนี้ก็ประมาณนี้ครับ เล่มที่ผมมีเล่มนี้ค่อนข้างช้ำนิดนึงนะครับ แต่ก็ยัง สันปกก็ยังแน่นอยู่ดีนะครับ ยังแน่นอยู่นะครับ เปิดอ่านได้ต้องไม่ไม่กลัวหลุดเนาะ หน้าอยู่ครบนะครับ ถ้าคนที่สะสมก็ควรจะหาเล่มที่สมบูรณ์กว่านี้สักนิดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราพบกันเล่มต่อไปนะครับ สวัสดีครับ